สวัสดีทุกผู้ชมครับ วันนี้พามาดูเกมน่ารักน่ารักสักเกมนะครับ ก็ด้วยความที่ว่าเกมเนี่ย <laughs> เป็นเกมที่เรียกว่าไม่ได้ตั้งใจจะเล่นหรอกครับ ก็คือพยายามหาเกมให้ตัวเองเล่นนะครับนะ ก็หาไปหามาก็ลองโหลดเกมมาดูแล้วกัน เห็นมันดูน่ารักน่ารักดี แล้วก็มีตัวละครอยู่แค่รู้สึกว่าจะมีตัวเดียวด้วยนะครับ ไม่ต้องไปกาชงกาชาอะไรนะ ก็เลยลองโหลดมาดู ก็ปรากฏว่ามันไม่ใช่เกมที่ว่าแนวที่ชอบสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าเกมแนวที่ชอบคือเป็นคนที่ชอบเกมที่แบบปล่อย auto ได้นะครับ ไม่ชอบเกมที่มันต้องมานั่งจดจ่อเล่นสักเท่าไหร่ แต่เกมเนี้ยเป็นเกมที่ปล่อย auto ไม่ได้นะครับ แต่ว่าด้วยรูปแบบของตัวละครที่มันมีแค่ตัวเดียวเล่นง่าย แล้ววิธีเล่นก็ไม่ยากมากก็คือครับใช้วิธีการจิ้มง่ายๆนี่ก็เลยอ่ะลองเล่นดูแล้วกันจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้ผมเล่นมาถึงที่ด่านที่ 4 แล้วครับเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนั้นมันเป็นยังไงครับ มาดูกันก่อนมีอะไรบ้างนะครับ คือตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าถ้าเล่นเล่นไปแล้วไอ้ตัวที่มันปลดล็อกที่มันล็อกอีก 2 ตัวเนี่ย มันจะทำให้ผมเกิดการเลิกเล่นหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่แน่นะ <laughs> แต่ตอนเนี้ยไหนๆก็ไหนๆก็รีบรีวิว รีบทำคลิปที่อยากให้ดูก็แล้วกัน มาดูที่ weapon ก่อนนะครับเนาะอ่ะเมื่อกี้ผมบอกชื่อเกมยังเกมนี้ชื่อเกม Micro RPG นะครับนะ ก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นตรงชื่อคลิปนั่นแหละครับนะ มาดูที่อาวุธของ weapon นะครับนี่อาวุธของเขานะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับนี่อันนี้เป็น short range ก็คือโจมตีระยะใกล้ไหมนี่ medium range โจมตีระยะกลางแล้วก็ long range long range โจมตีระยะไกลนี่ครับนี่อาวุธก็มีประมาณนี้นะครับนี่อาวุธก็เรียกว่าจะว่าเยอะก็พอสมควรนะเห็นไหมพอสมควรเลยนะครับนะตัวละครนะครับมีฮีโร่ครับฮีโร่ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับเนี่ยมีแค่นี้นะครับ คือแต่ละตัวจะมีเขาเรียกว่า skill อยู่นะครับ skill ต่างๆต่างๆกันไปนะเห็นไหม skill นะครับประมาณนี้นะครับให้ดูเร็วๆแล้วกันนะไม่อ่านแล้วผมไม่ได้อ่านมันคืออะไรนะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ เห็นไหมซึ่งเริ่มต้นมาเนี่ยมันเป็นเกมที่มีตัวละครแค่ไม่เยอะมีอาวุธก็ไม่เยอะไม่ต้องถามว่ากาชาไหมต้องกาชาอยู่นะต้องกาชาอยู่แต่ว่ามันไม่ต้องไปกาชาตัวละครไงคือมันไม่ต้องไปปวดหัวว่าตัวละครตัวนี้เก่งยังไงตัวนั้นเก่งยังไงเยอะมากมายอันเนี้ยมันมีไม่เยอะนะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะโอเคสำหรับผมนะครับอ่ะทีนี้มาดูวิธีการเล่นกันดีกว่าครับนะการเล่นนะครับก็กดเข้าไปปั๊บนะครับนี่คือด่านเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าฆ่าไอ้2ตัวนี้ได้นะครับก็จะได้ 5K ถ้าฆ่าตัวนี้ได้ 3 ตัวก็จะได้ 20K ถามว่า K ไปทำอะไรนะครับ K point ตัวนี้นะครับนี่จะเป็นตรงนี้สะสมตรงนี้จนได้ครบเต็มก็จะได้เปิดหีบสมบัตินี่ครับหีบสมบัติตัวนี้ก็จะเป็นอาวุธนะครับล่าสุดที่ผมเล่นนี่คือ3ด่านที่ผ่านมาที่เป็นอาวุธนะครับซึ่งเริ่มต้นมาเนี่ยผมจะมีอาวุธอยู่แค่อันนี้อันเดียวดาบอันเล็กๆเนี่ยแล้วผมก็เล่นผ่านมา3ดาบก็ได้อาวุธไป3อันตรงนี้นะครับนะ อ่ะ จริงๆอาวุธมันก็มี damage มีอะไรมันอยู่นะ มีเห็นไหมมีบอกอะไรต่างๆนานาก็เยอะอยู่นะครับ เรียกว่าก็ค่อนข้างจะพอสมควรเลยนะครับก็ตอนนี้ก็ต้องศึกษาเอานะครับอ่ะมาดูเกมวิธีเล่นกันเล่นกันต่อนะครับ ก็อย่างนี้แหละครับอ่ะทีนี้ก็อย่างที่บอกไปเนาะค่า2ได้5ค่า3ได้20ตรงนี้ก็คือแล้วแต่ด่านนะครับ ในนี้ก็จะมี monster 2ชนิดก็คือไอ้2ชนิดแหละนะครับเริ่มต้นคงจะง่ายๆแหละไม่มีอะไรมากนะครับ เอา อ่ะตรงนี้ก็สามารถเลือกอาวุธเอาไปได้จะเลือกอาวุธอะไรไปนะครับนะผมก็เอาไป3อันตรงนี้นะครับอ่ะ play กันดีกว่าครับ <laughs> มา นี่ครับมันก็ให้ใช้ค้อนทุบนะครับนี่เห็นไหมค้อนทุบแล้วมันจะอะไรสักอย่างนะครับ กระเด็นมั้ง สักอย่างเลยนี่ ไหนบอกมีแค่2ตัวไงทำไมมีเห็ดด้วยนะครับอ่ะตรงนี้เห็นไหม ก็คือก็แค่เราก็แค่กดให้มันตรงเป้าศัตรูแค่นั้นเองครับซึ่งตอนนี้ผมต้องการ ไอ้สตรอเบอรี่ครับกับไอ้โต้ ลูกนัดได้ป่ะลูกนัดเนี่ยเห็นไหม3ตัวนั้นเดี๋ยวผมขอเล่นลูกนัดก่อนแล้วกันปุ๊บนี่เห็นไหม ฮึบ ฮึบนี่เห็นไหม มีพลังชีวิตด้วยนะแหมไม่ตายง่ายๆเดี๋ยว ได้ระยะอย่างได้ระยะอย่างได้แล้ว เดี๋ยวนะขอตีฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ฮึบปึ๊บ ฮึบ อื้ออื้อ ไงได้ไป1ตัวแล้วครับตอนนี้ต้องการอีก2ตัวครับ ตรงไหนดีวะ ฮึบไม่โดนอ่ะโอ้โหไม่โดนอ๋อลืมบอกไปมันมี turn ด้วยนะ นี่เห็นไหม turn ตรงกลางไหมข้างบนนี้มันมีแค่12 turn เท่านั้นนะครับถ้าทำได้ภายใน12 turn ตรงเนี้ยก็จะได้รางวัลนะครับแต่ถ้าไม่ได้ครับอดแล้วครับเอาละ เอาตัวใกล้ก่อนแล้ว เดี๋ยวนะตัว ขอเป็นวันนี้ก่อนแล้วกัน ฮึบ ออกไปตรงนี้อย่าเข้ามาใกล้ฉันนี่ครับเอาละ มาอีกทีดิ เฮ้ย ไงล่ะเหลือ10 turn เท่านั้น เอ๊ะมันนับ10 turn ป่าวะ ฮึบ เหลือ9 turn แล้ว โอ้ยสตรอเบอรี่ ได้อยู่ตรงนี้มุมนี้มุมนี้สวยมุมนี้สวย อึ๊บสองตัวรวดนั่นแหละนั่นแหละ เอาละ ต้องการไอตัวไม้อีกแค่2อันนะครับ ไอ้เครื่องหมายนี่คืออะไรวะโอ้มันนี่ให้ผ่านเลยเหรอ ไม่แน่ใจนะคืออะไร เอาละขอตีก่อนอึ๊บเอาละครับต้องการอีกตัวหนึ่งโอ้ย ต้องการอีกตัวหนึ่งต้องการอีกตัวหนึ่ง โอ้ตรงไหนได้ อึ๊บตึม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 ไม่เรียบร้อยครับเห็นไหมเย้ ชนะแล้วนะครับ <laughs> ก็จะได้เห็นไหม 5K ครับ 20K ครับนี่อะไรเงินไป 70K เอ้ย 70K 70 เหรียญนะครับ นี่ครับปึ๊บ อันนี้ unlock อะไรไม่รู้ อันนี้ไงใน unlock มา โอ้ก็สมมุติว่าโอ้โหมีอะไรวะเนี่ย อะไรสักอย่างแล้วไม่แน่ใจ ก็เป็นอะไรต่างๆเขาเนาะ ก็ต้องขอไปลองเล่นไป คือ โอ้ยนะครับก็อย่างที่บอกครับรีบรีวิวครับก็เลยยังไม่รู้อะไรเป็นอะไรเลยนะครับ ต้องการอีกทั้งหมด35ใช่ไหมลองดูสิด่านนี้ได้ไหม รวมกันได้30โอเคน่าจะได้อันนี้อะไรคือโลไม่เอาไม่ดีเหรอ ไอ้ตัวนี้ มัน อะไรวะ ไอ้ตัวนี้ โอ้โหพ่นไฟได้ อันนี้คือไม่ดีงี้เหรอ เปลี่ยนเหรออ๋อมีการบอกด้วยอันไหนดีไม่ดีเอ้ยเมื่อกี้ไม่มีเนาะแต่นี้ผู้สึกเพิ่งมีอันนี้ใส่เข้าไปแทนปั้งแหมไหมเปลี่ยนละโอเค ไป ลุยกันนะครับต้องการมังกร2ตัวเชอร์แล้วก็สตรอเบอรี่3ตัว ปึ๊บมายิงเดี๋ยวมังกรพลังเยอะว่ะยิงมังกรกันแล้วกัน ฮึบ นี่ไงลดไป5โอ้ย ตีมังกรกันไหม ดาบได้ปะดาบดีกว่ามั้งแต่ดาบแล้วแค่5เองอะ นี่แหละ ฮึบ หลบได้ อย่างวะ ฮึบเอ้ยตีผิดต้องใช้ดาบถึงจะดีโอ้ยโดนโจมตีโอ้ยโอ้ยพลังเลย72ตอนนี้ครับ เปลี่ยนเป็นดาบ ฮึบนี่นะ โอ้ยโดนไฟใส่ เดี๋ยวนะ ตีสตรอเบอรี่ก่อนนี่ เฮ้ยเหลือโอ้ย ไปไหนดีวะ ไปมังกรแล้วกัน ฮึบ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  ไอ้มังกรไปหนึ่งตัว เอ๊ะทำไมบางมันบอกว่าแค่มันลดตั้ง20เนี่ยคืออะไรวะ บางทีผมก็ไม่เข้าใจนะ อึ๊บติด critical โอ้ยมังกรพ่นไฟเกือบโดน เด็ก8 turn เก็บสตรอเบอรี่แล้วกัน ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยหัวใจนี่คืออะไรวะ หมายความว่าไงวะ เอ๊ะ ต้องยิงเหรอ เอ๊ะหรือว่าต้องค้อนทุบได้ ค้อนทุบได้หัวใจเหรอโอเคได้เพิ่งรู้เนี่ยมีอย่างงี้ด้วยเก็บหัวใจ เดี๋ยวนะฮึบเอาไม่ได้เหรอ อ๋อเหลือ6 turn แล้ว ชิบหายละเอาเป็นตรงนี้แล้วกัน ฮึบ เหลือเท่าไหร่14ป่ะติดมือด้วยเหรอเพิ่งรู้ เปลี่ยนเป็นดาบไหมน่าจะชัวร์กว่าดาบชัวร์กว่าเยอะ ฮึบ อึบอึบเหลือ4เดียวเหลือ4 turn โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเยอะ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 ไอ้มังกรเสร็จฉันละ ฮืออื้อเรียบร้อยครับนี่เยี่ยมผ่านแล้วครับ ถามว่ายากไหมผมก็ยากอยู่นะ <laughs> เอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ อะไรเนี่ยถ้าดูโฆษณาก็จะได้ double ดูไหมเราดูไหม เราจะได้เงินตรงนี้เพิ่มนะ ไม่ดู <laughs> เดี๋ยวเขาไปดูเล่นเล่นเองแล้วค่อยดูดีครับ ต้องการอีก5เหรียญเท่านั้นนะครับอันนี้อะไรวะ unlock อะไรวะ free chat อะไรวะ มี shop เพิ่มมาครับ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรวะ อหย่างวะ status บอก ตกใจ อ๋อ ไม่เข้าศัตรูเหรอ อ๋อ claim ได้เหรียญ เออ เคลมได้หัวใจ หัวใจเอาไปซื้อฮีโร่ได้ครับ หัวใจซื้อฮีโร่ได้ ตรงนี้นี่110มี shop แล้วมี shop เพิ่มมา โอ้มี shop เพิ่มมา มี shop มีของเยอะเหมือนกันนะ สักอย่างแหละไม่รู้เรื่อง ถ้าเราเก็บปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตัวนี้แน่นอนเลย เกิดนี้ก่อนไหมเอาสีแดงก่อนไหม สีแดงก่อนเนาะ มันอยู่ตรงนี้เนี่ยหนึ่งสองสามปึ้ง <laughs> no no ไม่ได้ อันนี้ก็ได้ ถ้าเราเก็บปุ๊บเราจะได้เปิดหีบสมบัติเนาะ เก็บ เราต้องดูอีก เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันอ่ะเดี๋ยวค่อยดู อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเล่นอีกด่านแล้วกันเนาะเราจะได้มาเปิดหีบสมบัติกันนะครับ ส่วนตอนนั้นเดี๋ยวผมเล่นของผมเองนะครับ อ๋อ หนึ่งสองสามเพ โอเค35เหรียญนะครับโหต้องการนี้สองแล้วก็มังกรสองเหรอ จะไหวไหมนี่ นะครับ โอ้โอเค มาดูกัน จะได้หรือเปล่านะจะได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับ ผมว่าเราเก็บมังกรสองตัวดีกว่านะ จะได้โอเคเยอะดิ ต้องการไม้หนึ่งตัวใช่ไหม แรง medium ไม่โดน ธนูแล้วกัน เก็บนี่ไง เฮ้ยเฮ้ย เข้ามาทำไม อึบโอเป โอ้ยโดนยิง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้ตัวนี้มาใกล้เว้ย ใกล้ใช่ไหมใกล้ใช่ไหม เรียบร้อย โอ้ยเหลือ46เลยเหรอ โอ้ร้ายแรงมาก เดี๋ยวนะเดี๋ยว เก็บหัวใจยังไงวะ โอเค เหลือ10 turn คิดว่าแน่หรือไง โอ้ยต้องการมังกรอีกหนึ่งตัวแล้วก็ไอ้นั่นอีกหนึ่งอัน เอาเป็นมังกรก่อนแล้วกัน อึบหนึ่งสองสามเอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยนอโอ้ยนอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อึบ อึบเดี๋ยวจำอันหนึ่งนี่มังกรมึนมังกรมึนเอาพ่นไฟไปไหนวะน่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเหลือ7 turn 7 turn แต่ที่มันใกล้เหลือเกินว่ะเดี๋ยวดูโจมตีไปนี่ไงนี่ไงเก็บก่อนได้เปรียบนั่นนั่นเข้ามาเข้ามาเข้ามาเอาเป็นมันนี่แหละเอานี้แล้วกันทุบมังกรไหม ถ้าทุบมังกรได้อยู่แหละ ฮึบ โอเค เหลือไอ้ตัวไม้อีกหนึ่งตัวไอ้ตัวไม้อยู่ไกลไป อึบนี่ไง4 turn ชิบหายแล้วทันไหมเนี่ย ฮึบเฮ้ยเฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดาบได้ไหมเออดาบดีกว่า ฮึบพัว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 เยี่ยม โหอีก2 turn เฮ้ยโชคดีผ่าน เอาไปเอามาก็ยากอยู่นะแต่ก็สนุกนะไว้ทีหลังกันจ้ะเดี๋ยวค่อยส่ง อ่ะโอเคเรามาเปิดหีบกันดูครับว่าจะได้อาวุธอะไรผมว่าอาวุธมันน่าจะเรียงตามลำดับมาละมั้งผมว่านะ เราว่าอย่างนั้นนะครับ มาดูกันจะเรียงตามลำดับจริงไหมนะครับเหมือนทำให้คิดหรือเปล่า medium อะไรเห็นไหม Next next คือไม่สามารถกดข้ามได้ด้วยนะอยากจะกดข้ามมาเดี๋ยวข้ามไม่ได้ <laughs> next มาดูกันครับได้มา200ครับ อันที่หนึ่งนะครับธนูออกธนูก็เป็น up level เฉยๆเลยได้ซ้ำมาได้ซ้ำได้ common ฮีโร่โอ้ได้ฮีโร่ใหม่นะครับฮีโร่ใหม่นะครับ โอ้ได้ฮีโร่ด้วยนะครับ ตรงนี้เราสามารถอัปเกรดได้เหรอเพิ่งรู้อัพ เพิ่มเป็น6แล้วครับ ปึ๊บเพิ่มเป็นแรง7ใช้ได้ใช้ได้ มีบอกนะว่าเลเวลเท่าไหร่เพิ่มเลเวลเท่าไหร่นี่นะครับ ก็เป็นรายละเอียดพอสมควรเนาะยังไม่ได้ดู ฮีโร่ไหนวะอ๋อฮีโร่ของเราตรงนี้ มีอยู่เท่าไหร่มีอยู่600กว่าเหรียญ อัพ ปึ๊บโอ้85ครับอัพอีกทีได้ไหม โอ้90นะครับแสนทูนี่แหละวะ <laughs> อ่ะโอเคก็ อย่างที่เห็นครับประมาณนี้นะครับทีแรกนึกว่าเปิดมาปุ๊บมันจะแบบ random มาให้เลยสุดท้ายก็ต้องกาชาอยู่ดีเนาะ ไม่ใช่ random นึกว่ามันจะเรียงตามลำดับมาให้เลยนะครับแต่ก็ไม่ใช่เนาะก็ต้องกาชาอยู่ดีแต่ผมว่ามันก็น่าจะสนุกอยู่นะครับนะ อ่ะโอเคครับก็ประมาณแล้วกันนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปเกมนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกันเนาะก็อาจจะมีคลิปอีกสักคลิป2คลิปแล้วกันไม่แน่ถ้าเกิดว่า ยังเล่นอยู่นะแต่ถ้าไม่เล่นก็จะหายไปเลยนะครับอยู่ที่ว่าพอใจจะเล่นแค่ไหนนั่นเองนะครับเพราะถ้ามันยากก็ขี้เกียจแล้วนะ ด้วยความที่ว่าอยากเล่นเกม auto แต่เกมนี้มันไม่ auto นะอย่างที่เห็นครับมันไม่ auto นะต้องเล็งตัวเองกดตัวเองนะถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เล่นนะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ Micro RPG นะครับนะเกมเรียกว่าน่ารักน่ารักทีเดียวนะครับ ไม่ต้องไปกาชาให้ปวดหัวมากมายนักนะครับ มั้ง โอเคขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ